เหรียญใต้ร่มเย็นหลวงปู่ทวดเสาห้า ปี 2526 อาจารย์นอปลุกเสก ให้กับทหารที่ไปรบในสงครามใต้ร่มเย็น เพื่อนๆลองดู ตัวอย่างจากเหรียญนี้ได้เลยนะครับผม มีอยู่ประมาณ1,000 เหรียญนะ ดูเนื้อเหรียญดู เสมานะเพื่อนๆดูจีวรนะครับดูตามเหรียญนี้เลยครับเป็นตัวอย่างนะ เหรียญนี้ต่อไปก็จะเป็นเหรียญหลักของภาคใต้เลยครับผมเพราะเหรียญมีน้อยมากครับ ตอนนี้ก็ยิ่งเหลือน้อยหลักร้อยแล้วครับอาจจะไม่ถึงด้วยซ้ำครับเหรียญเสมาหลวงปู่ทวดนะรุ่นใต้ร่มเย็นรุ่นแรกนะครับผมเสาห้าครับ เพื่อนๆดูจากเหรียญนี้ได้เลยนะ ด้านหลังเป็นอาจารย์ทินนะครับผม ดูหูเหรียญดูขอบเหรียญได้เลยครับตรงนี้มีนะครับผม เหรียญชุบนิกเกิลนะครับผมปู่ทวด ชุบนิกเกิลครับ เพื่อนๆลองดูนะเพื่อนๆมีไว้ก็เก็บไว้ให้ดีๆนะเพื่อนๆก็ราคาหลักหลายๆแสนอยู่นะครับผมเหรียญพุทธคุณดีเลยครับก็คือไปรบใน สงครามใต้ร่มเย็นแล้วกลับมาก็ชนะแคล้วคลาดปลอดภัยครับ นายทหารท่านนี้เขาก็ กลับมาอย่างปลอดภัยนะครับผม ช่วง พลเอกเปรมเป็นนายกรัฐมนตรีอยู่นะฮะแล้วก็พลเอกหาญลีลานนท์เป็นแม่ทัพ ภาคที่4ฮะช่วงนั้นนะครับผม ลอง search ในอินเทอร์เน็ตได้ครับ นโยบาย ใต้ร่มเย็นมาจาก <coughs> ท่านพลเอก หาญลีลานนท์นะฮะเป็นคนเริ่มแรกเริ่มนโยบายขึ้นมาเลยครับผม แล้วก็จบเลยฮะจบเมื่อปี26ทันทีฮะไม่มีปั๊มมาใหม่แล้วนะครับผม ปั๊มเฉพาะกิจฮะเฉพาะกิจให้ประมาณ 1,000 เหรียญ 1,000 เหรียญให้กับทหารที่ไปออกรบอย่างเดียวเลยนะครับผมไม่มีไปแจกที่อื่นนะฮะถ้าแจกที่อื่นนี้ก็ถือว่า ปั๊มขึ้นมาอีกนะฮะหรือมาเป็นบล็อกเสริมบล็อกอะไรอย่างเงี้ยครับ ถ้าของแท้เนี่ยก็ลักษณะอย่างนี้เลยครับเนื้อนะฮะอย่างเงี้ย ก็มีไว้เพื่อนๆมีไว้เพื่อนๆก็เก็บไว้นะฮะก็หลักแสนนะฮะ ตรงนี้นะครับผม หลายๆแสนด้วยต่อไปเป็นเหรียญหลักเลยฮะเหรียญใต้ร่มเย็นเหรียญนี้ครับ โอเคนะครับขอบคุณที่รับชมรับฟังนะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ ชุบนิกเกิล